แต่ก่อนคึกคักมากค่ะ จะมีนักท่องเที่ยวเดินตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็มีแขกเยอะนะคะ ก็บูมแล้วค่ะ
บูมมาก เจริญ ก็ซอยน้องๆบางลา
บางพื้นที่เนี่ยประสบปัญหาเรื่องของนักท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะนะครับซอยตาเอียดซึ่งเป็นถนนศิลปะแม่ไม้มวยมวยไทย นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราไม่มีนักท่องเที่ยวเทรนเนอร์ก็ไม่มีงาน นะครับ โรงแรมตอนนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับซอยตาเอียดตอนนี้เงียบมาก นะครับร้านค้าต่างๆนะครับก็ปิดดำเนินการนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองนะครับก็ได้คุยกับท่านผู้ว่าว่าราชการจังหวัดภูเก็ตว่าเราเองอยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ย ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดโครงการกิจกรรมต่างๆ ขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อม นะครับเชื่อมชุมชนต่างๆเนี่ยในพื้นที่ จังหวัดภูเก็ตแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงชุมชนเชิงวัฒนธรรม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนนี้ นะครับเราเองในนามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็นำ นำนำเรื่อง ต่างๆของแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับมาบอกในที่ประชุมทราบว่าวันนี้ท้องถิ่นเราต้องการอะไรชุมชนของเราต้องการอะไร